ค่ะเรามาอีกแล้วนะคะ กลับมาติดตามกันเหมือนเดิมวันนี้นะคะ ตอนนี้ลูกพานโชติกับพานโชติจะ ลูกพานโชติจะเป็นคนทกหางปลานะคะ รูแรกของเช้านี้ค่ะ มาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกันเลยว่ายังไง กำลังจะผูกหางปลาอยู่ค่ะพันโชติผูกหางปลาอยู่ ลูกพันโชติจะเป็นคนทกนะคะอ่านั่นแล้วนะคะ
เดียว เอา
ดูกันนะคะว่า ขนาดไหน
เนี่ย
เมีย ตัวเมียค่ะตัวเมียลูกพันโชติเป็นคนทก ตัวเมียค่ะตัวเมียเห็นไหมคะ
ไม่เชื่ออ่ะไอ้ตาไอ้ตาไอ้นู่นคนเดียว มันยัง ก็พบด้วยนู่
อันนี้พานโชติกำลังยนนะคะยนไปที่ อีกหน่วยอีกไซอีกหน่วยหนึ่งเลยนะคะยังอีกหน่วยหนึ่งหาตัวผู้ค่ะว่าตัวผู้อยู่ ตรงไหน
เชือกอ่ะ
ดูกันนะคะลุ้นกันนะคะว่าตัวผู้อยู่รูเหยนู้นหรือเหยนี้ ระหว่างไม้ถอกับรูมันไม่ไม่ตรงกันเลยนะคะไม่ตรงเป้าค่ะรูเล็กมาก แต่ไม้ถอมันใหญ่กว่าแพรกมันอีกนะคะ
เออ มา แล่ว่าอยู่ได้รู้มัน แม่ไม่ต้องเลย
รอลุ้นกันนะคะตอนนี้ลูกพานโชคกับพานโชคกำลังช่วยกันนะคะว่าอะไรยังไงนะคะ ยังนะคะยังไม่หักเงี้ยงปลาทีนะคะต้องรอลูกพานโชดมาหักก่อนนะคะ อย่าให้แดดถูกปลาไม่ได้ปลามันจะแห้ง หนังมันจะแห้งแล้วมันจะตายนะคะ ลูกพานโชดกำลังยนนะคะ ถึงพานโชดดำ ดูว่าจะมีตัวผู้หรือเปล่านะคะ
อย่ามาเลยดิ
มาหาที่แถววัดแหลมพ้อเหมือนเดิมค่ะเห็นไหมคะ พ้นมาแล้วแถวกระสังค่ะเห็นไหมคะแถวกระสังเลยเห็นไหม
เจ็บใจเลยไงวะ
เนี่ยเขาเก็บปลาปลาท่องเที่ยวกันนะคะเก็บปลาท่องเที่ยวงมปูม้าอะไรด้วย เห็นไหมคะ โน่นวัดแหลมพ้ออยู่ทางนู้นนะคะวัดแหลมพ้อ เห็นไหมคะ
นั่งอยู่เลยจ้ะ
เจอสวนตรงนู้น
เออเอา
พานเปรมเห็นไหมคะ ผลิตภัณฑ์เปรมสุรานนท์นะคะ เห็นไหมคะ รอลุ้นนะคะผ่านโชติกำลังอันนั้นอยู่นะคะ
นี่